กราบสวัสดีครับผมอาหลัง เจ บี ชาแนล ครับวันนี้มาตกชิงหลิวนะครับท่านผู้ชมคือยังไงล่ะวันนี้ผมไม่ได้ เตรียมเบ็ดเตรียมอะไรมาเยอะนะครับแต่ก็มาลอง ตกดูนะครับว่าได้ไหมผลปรากฏว่าผมก็ได้สอง สองสามตัวครับสองตัวครับเดี๋ยวไปลองกันนะครับว่า ไปรอชมผลงานผมนะครับว่าผม จะเอาปลาตะเพียน ขึ้นมาได้ไหมนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูได้เลยครับผม ผมก็ไม่ได้มาตกจริงๆจังๆนะครับท่านผู้ชม ครับ ลองดูไหลไทยทีอ่ะ โอ้โห เจอแล้วครับชมเว้ย ไงล่ะ โอ้ จะอยู่ไม่อยู่ โอ้ โห โอ้ยอย่าอย่าอย่าไปแถวนู้นอย่าไปแถวนู้น ผลงานครับท่านผู้ชม ดูนะครับ เพียนครับ หวานหมูเลยครับผม ดูได้นี่ โอ้โห ใส่กำลังงามๆเลยครับท่านผู้ชมเลย ดูนะ ห้านิ้วผมได้ครับนี่ เนี่ย โอ้โหกำลังสวยๆเลยครับท่านผู้ชมเลย อืม อ่ะต่ออีก แต้มที่สามแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โห โอ้โห เอาซะติดอันนี้เลย โอ้โห วัดไม่ทันครับ วัดไม่ทันพี่น้องเลย หรือว่า เร็วเกินไป โอ้โห ผมหมอ ผมหมอสีครับ สักสามนิ้วนี่นะครับกำลังใส่กำลังสวยๆเลยครับผม ถ่ายอีกสี่แต้มครับ โอ้ โอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ดูนะครับท่านผู้ชม มันคือปลาอะไรเนี่ย โอ้ยวัดได้ปลา ปลาหน่อย เอาเอาไปว่า ผมปล่อยกันแล้วกันครับ แต่มันก็สวยดีนะปลาเนี่ยดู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  ดูเด้อนี่เห็นนะ ว่า ปลาหน่อย เอาใหม่ ว่ามันเอ๋เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่แน่นอนเนี่ยว่ามันมีปลาตัวเล็กมาผสมด้วยไง ว่ามันกินน่าจะกินเหยื่อด้วยกันเมื่อกี้นี้หลุดนะวัดหลุดนะ แต่เกี่ยวเป็นปลาเล็กขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยววัดกันใหม่นะครับ ปลานิล โอ้โห โอ้โห ตามมาปลาอะไรนะปลาใหญ่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่ใหญ่อะปลาหมออ๋อปลาตะเพียนนะครับ โอ้ ไม่เคยพลาดครับผม อืมขอให้มันได้ตัวก็พอครับ เนี่ย สักสามนิ้วครับท่านผู้ชมเลยเนี่ย เนี่ยกำลังสามนิ้วกำลังสวยๆแล้วครับเนี่ย อ่ะไปเก็บ เนี่ย ขอบคุณครับ น้ำมะพร้าวครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจเลยครับท่านผู้ชมดู น่าจะกินกลืนกำลังพอดีแล้วเนี่ย โอ้โหปลาหมอ ไซส์กำลังงามๆเลยครับท่านผู้ชม อย่าดูเลย กินเบามาก ดูผลงานนะครับวันนี้ ตกแป๊บเดียวนะครับประมาณสักชั่วโมงนึงนี่แหละครับ นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ อ๋อ ปลาหมอมีไส้สวยด้วยพี่น้องแต่ก่อนผมบอกเลยอ่ะคลองตรงนี้อ่ะปลานิลอ่ะอย่างไรเลย พอดี ไม่ทันตะข่ายนะครับเอาตะข่ายมาดักก่อนก็เลย เรียบร้อยไม่ค่อยได้มีตก ตกอ๋อนี่แหละปลาตะเพียนวันนี้เดี๋ยวเราไปกิน ปลาตะเพียนทอดกันนะครับไปแล้วครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ